ก็มาศรัทธาอายกงก็มาไหว้แหละครับก็มาปรึกษาความสบายใจแล้วก็ มาขอพรอะไรครับสิริมงคลก็ที่นี่เขาจะเป็นกันเองอะครับเขาไม่ถือตัวอะไรก็เข้าเข้าถึงง่ายครับใจดีครับ
ปกติแล้วบ้านอยู่แถวนี้อะค่ะ ก็จะมาหาอากงเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ก็พอดีวันที่ ยี่สิบเก้าอะค่ะ เป็นวันเกิดก็เลยขอพรวันเกิดแต่ละท่านนะคะ เขาก็บอกว่าให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรื่องเรื่องการงานเรื่องเรื่องเรื่องคู่อะไรเงี้ยค่ะ แบบเขาไปมีอื่นเงี้ยเราก็ไม่ต้องการเขากลับคืนแต่เราขอให้แบบให้เขาดูแลลูกส่งเสียให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้สำเร็จอย่างที่ที่ดังใจอะค่ะ
พี่อ้นฮะตอนนี้คือเขาเข้าทรงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะมีที่นั่งอยู่ด้านหน้า จะเป็นคณะกรรมการแต่ละศาลเจ้าเข้ามาอวยพรอากงนะครับ แล้วก็อันเนี้ยที่ถือถาดอย่างเงี้ยสำหรับลูกศิษย์ สำหรับลูกศิษย์ที่จะเข้ามาขอพรกับเทพเจ้าแต่ละองค์ครับ
แล้วเราต้องทำเราต้องไหว้ไงบ้างฮะ
ก็เริ่มจากองค์แรกเลยครับ เข้าเข้าไปเพื่อขอพร
องค์แรกนี่คือองค์อะไรฮะ
นะครับ องค์แรกที่ประทับทรงอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นองค์เทพเจ้าหนาชัยหัวหนึ่งในเทพเจ้าปวยเซียน
ครับ ครับ
นะครับผมสามารถขอนั่งขอพรแล้วก็ถวายพวงมาลัยได้เลยครับ
แล้วเรา แล้วเรา พวงอะไรไงพี่
ก็หนึ่งพวงครับ แล้วก็เข้าเข้าหาท่านได้เลยครับ
แล้วเราแล้วเรา แล้วเราต้องไหว้ไงพี่
เข้าเดินเดินเข้าหาท่านได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคนแปล
อ่าปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสมหวัง อ่าทุกเวลาทุกนาทีมีโชคมีชัย
ก็เนี่ยครับ ขอบก็เดี๋ยวท่านท่านอวยพรให้เรียบร้อยแล้วครับเทพเจ้าหนาชัยหัวหนึ่งในเทพเจ้าแปดเซียนครับผมท่านนี้จะเป็นองค์เทพเจ้านำโทษไตตีนะครับ อันนี้เป็นคำอวยพรที่ท่านกำลังอวยพรให้ครับผมนี่จะเป็นเทพเจ้าไต่เสี่ยหูโจ้นะครับ
อาตมาองค์อภิจิตตาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธไวโรจน์ก็คือลูกศิษย์ของพระยูไล ขอโมทนาในส่วนบุญของการทำข่าวในวันนี้ด้วย เผยแพร่สิ่งที่ดีและมีเหตุมีผลความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เกิดจากความงมงายความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากความมีเหตุมีผลนะ
เทพท่านต่อไปนะครับเป็นพระแม่นำให้เสียบ้อหนองใหญ่นะครับผมเป็นปางหนึ่งของพระแม่กวนอิมครับ
บอกว่าทุกอย่างมีเหตุผลต้องมีเหตุและผลประกอบกัน ท่านประธานขอให้สมบัติ การครับ
องค์นี้เป็นเทพเจ้าเจ้าชายอังยี่นะครับ อันนี้เป็นงานเจิมกระหม่อมให้เฮงๆนะครับสำเร็จในเรื่องการงาน
มันจะมีคำหนึ่งที่เวลาผมเดินเดินสักการะเทพแต่ละองค์แต่ละองค์เขาจะพูดว่า
ครับ
ทุกอย่างมีเหตุมีผล
ใช่เขาบอกจะทำอะไรแต่ต้องวิเคราะห์
อือฮึ
สิ่งสำคัญ
ครับ
และสิ่งสำคัญการหาเจ้าต้องแบ่งไว้ส่วนหนึ่งคือสิ่งที่ต้องเชื่อห้าสิบสิ่งที่ไม่เชื่ออีกห้าสิบ
อืม อือฮึ
สิ่งต้องเผื่อ
นี่คือประธานในงานนี้ครับองค์กิมทงจือเอียกงศาลเจ้าทองแดงครับประทับทรงเป็นองค์กิมทงจือเอียกง
อาติเอจอมูวี่ซีเหม
เจ๊
มูวี่ก็เคียงเคียงยังเห่าแซยังหมวยแล้วเรื่องหนังสือพิมพ์ก็เหี้ยบอยอ่ะ
ไปดอนทับหนังสือพิมพ์หรือเปล่า
มวยมวยจอยเสียวโหยโหย
อากงบอกโชคดีนะ
ไอเดี๋ยวเยี่ยเสียวหูนาให้เจาะข้างข่อยข้าจ่อยจี้จะได้จ่อยจ่อย
อ่าเดี๋ยวอากงก็ช่วยเรื่องงาน
อ่า และเซลหูนาเฮลมีออแกตแมนแล้ววูแมน
ให้มีคนช่วย
มันนี่มันนี่
เนี่ยมันนี่มันนี่ตรงเนี้ยครับมันนี่มันนี่
ก็
ก็หลังจากที่ว่าประทับทรงแล้วก็ดำเนินพิธีเค้งโจกก็คืออวยพรวันเกิดให้กับอากงเสร็จแล้วก็แต่ละตำหนักก็จะเริ่มถอยทรงแล้ว
ครับ
ถอยทรงก็คือถอดร่างจากที่ว่าเมื่อสักครู่จะเป็นการประทับทรงเชิญร่างเชิญ
อ่า ครับ
องค์เทพเข้ามาสู่ร่างของร่างทรงก็เสร็จแล้วก็ไปทำพิธีต่างๆพอทำพิธีเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือมาถอยทรงก็หมายถึงว่าการถอดร่างเอาร่างเดิมกลับเข้ามาแล้วก็ร่างของเทพก็คือกลับคืนสู่สวรรค์ ครับผมเริ่มจากตอนนี้ก็คือไปหลายที่แล้วเริ่มจากตรงนี้เป็นพระแม่อาเนียวหนองยางตอนนี้ท่านก็ให้พรครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะถอยทรงพรมน้ำมนต์กับพระแม่อีกรอบก็ได้ครับ
แล้วแต่ละสำนักเนี่ยฮะเขารู้จักกันหมดไหมหรือว่า
รู้จักกันหมดครับรู้จักกันมาตั้งแต่หลายหลายสิบปีแล้วแต่ละศาลเจ้า
อ่าฮะ พูดง่ายก็คือเหมือนมาครั้งหนึ่งมา meeting ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับประมาณอย่างนั้นเหมือนการงานฉลองวันเกิด
มา อืมมาพบกัน
แล้วก็เชิญเหล่าเทพมาอวยพรวันเกิด
ครับ
ซึ่งทุกๆศาลเจ้าเราก็จะมีการหมุนเวียนกันหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ ส่วนพระองค์นี้จะเป็นองค์หนำให้เซียบ้อกำลังอวยพรให้กับลูกศิษย์ที่ที่เข้ามา
ถ้าคนที่เป็นร่างเขาไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่อะไร
จากที่เคยถามมาตอนที่ประทับทรงอย่างเงี้ยครับเขาเหมือนเขาเขาจะบอกว่าเขาหลับ
อ๋อตอนนี้คือหลับอยู่
ใช่ครับจิตเดิมหลับ จะไม่จะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับว่าทำอะไรอยู่ในวันนี้
เอ่อปีนี้ท่านท่านนะครับ บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพเอ่อช่วงท้องระบบภายในให้ระวังหน่อย เอ่อการรับประทานข้าวหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อก็ขอให้ตรงเวลา
อ่ะแล้วผมถามว่าเรื่องเรื่องการงานผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างจะมีเข้ามาจะมีอะไรไหม
ปีนี้เป็นเสมือนเราลงเราลงเรือค่อยๆล่องไปในแม่น้ำก่อน
ครับ
ปีหน้า ปีหน้าครับ ปีหน้า เราจะขึ้นฝั่งแล้ว งานใหญ่รอเราอยู่ปีหน้า
แล้วความรักอะครับ
เพราะว่าไอ้อ่วงเดียว
ความรักก่อนสิ
เอ๊ะเออซิงไก่สื่ออี ซิงไก่สื่อ
ความรักก่อนสิ
อันนี้คือไม้เสี่ยงทายครับคนจีนเรียกว่าป่วย
ครับ
องค์นี้ท่านให้อธิษฐาน ให้อธิษฐานด้านหลังครับ อันนี้เป็นพิธีเป็นพิธีจีแบบจีนนะครับ การเสี่ยงทายอธิษฐานว่าเรื่องความรักของเราจะสำเร็จไหมถ้าสำเร็จขอให้สำเร็จ
ครับ
ถ้าไม่สำเร็จก็ขออย่าไม่สำเร็จอธิษฐานด้านหลังโยนไปข้างหลังไม่ต้องหันไปมอง เพ่งป่วย องค์นี้บอกว่า เออเพ่งป่วยคือความอ่านไงอันสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยมันสำเร็จ คนนั้นคือใช่ แต่ต้อง ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน แล้วมีอะไรค่อยๆบ่มเพาะความรัก
ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้นะฮะผมได้ให้ให้เขาดูให้นะครับว่าการงานผมเป็นยังไงบ้างก็เรื่องการงานเนี่ยปีนี้อาจจะเริ่มเวลาเหมือนออกเรือครับผมแล้วเดี๋ยวปีหน้าขึ้นฝั่งละปีหน้าจะเฮงฮะ
ตอนนี้คือถอยถอยเป็นการถอยทรงแล้วครับถอยทรง
ท่านผู้ชมฮะ นี่คือภาพการถอยซุงนะฮะซึ่งเราจะไม่ได้เห็นแบบนี้ทุกวันนะครับผม คือเขาถอยเสร็จแล้วเขาก็จะเหนื่อยเลยครับ
สลบ
สลบไปเลย
หลับเหมือนเหมือนกับว่าตอนนี้คือจิตหลับไปแล้วร่างร่างเดิมกำลังเข้ามาเดี๋ยวก็จะปลุกให้ตื่น
ครับคือเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นร่างทรงแล้วเขาก็ตอนนี้ก็องค์ออกไปแล้วแล้วตอนนี้เขาสลบไปแล้วแล้วตอนนี้เขาจะนำจิตเก่าเขากลับมานะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เลือกจะเจาะหรือให้เอี้ยเจาะโอเค
เอ่อ
จะจะปาดลิ้นจะเชือดลิ้น
โอ้ขอช่วยเองดีกว่าไหมก็ เอาเป็นเพื่อนดีกว่าคุยกันได้คุยกันถูกคอดีกว่า
นี่
สวัสดีครับ
ไม่รู้จักกัน
เดี๋ยวกันนะ เอ่อ เพื่อนผมเมื่อกี้อยู่ไหน